สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเดลหัดเขียนโปรแกรมด้วย Delphi EP ที่ 12 นะครับ EP ที่ 12 เนี่ยนะครับก็จะ พูดเกี่ยวกับ Listbox นะครับ Combobox แล้วก็ Item นะครับซึ่ง ถ้ามือใหม่นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่แล้วก็ อาจจะยังไม่ทราบนะครับส่วนมือเก่าๆก็เดี๋ยวจะเพิ่มเรื่อง ที่จะใส่รูปภาพเข้าไปใน Listbox ให้นะครับEP ที่ 2 เราไปดูกันเลย นะครับหลังจากเปิด Delphi มานะครับก็ ไฟล์ new นะครับ new แล้วก็ Windows VCL Application นี้นะครับเริ่มเลยนะครับ ก็เป็น ฟอร์ม 1 เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่อง Listbox Combobox แล้วก็ T string list พร้อม item นะครับ item อันแรกนะครับก็เดี๋ยวเราดู Listbox ก่อนนะครับผมเลือกมานะครับตรงนี้ T list box นะครับ คลิกลงไปนะครับให้สวยงามคราวนี้ T list box เนี่ยนะครับปกตินะครับ เราก็จะใช้ได้นะครับโดยให้เลือกจาก item ใน ให้เลือกนะครับตัวเลือกจะมีใน item นะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับก็สามารถพิมพ์ไป ได้นะครับโดยเลือก สมมุติว่าเป็น ผู้ใช้ก็เป็นแอดมินนะครับ เป็น tester นะครับ เป็น producer นะครับ manager นะครับ ก็จะ พิมพ์ลงแบบนี้เราได้4บรรทัดนะครับก็ สามารถที่จะมีให้เลือกได้เลยแบบนี้นะครับโดยนะครับ คราวนี้เราจะดูว่าเราเลือกอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับ property ของ Listbox ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ชัดเจนนะครับผมก็จะเอา ที่ edit นะครับที่ edit มาวางนะครับ ขอเป็น label edit แล้วกันครับจะได้ง่ายนะครับ label edit นะ เอามาวางปั๊บนะครับ ดีรู้ว่าขณะนี้เราเลือกอะไรนะครับ ขออีกตัวหนึ่งนะครับขออีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับผมให้ชื่อนะครับมาเลยตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเป็น Name selected name นะครับขึ้นต้นด้วย edt คือ edit นะ edit แล้วก็ที่ label ตรงนี้นะครับ label edit นะครับ <coughs> นี่ edit label นะครับ ผมเปลี่ยน caption เป็นชื่อที่เลือกนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ ชื่อที่เลือก ปัจจุบันนี่นะครับ ส่วนอีกการนี่เอาไว้ก่อนนะครับ อีกการเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้นะเราจะให้ผู้ใช้คลิกตรงนี้แล้วก็ชื่อปรากฏในช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะเขียนโค้ดคือ event ของ Listbox ตัวนี้ event อะไรครับ on click นะครับ on click นะนี่เลยนะครับ on click เราก็ double click เข้าไปแล้วก็บอกว่านะครับ edt นะครับ ก็คือ selected name dot text นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ listbox 1นะครับ dot item นะครับ item ไหนครับมีหลาย item ก็ในวงเล็บนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้างในนะครับเป็น i นี่นะครับ item ที่ i นะครับ โดยนะครับ i เนี่ยนะครับ i เนี่ยจะมีค่าเท่ากับนะครับ list box 1 dot item นะ item index นะครับ item index นะครับ index นี่นะครับไอตัวเนี่ย property item index เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าปัจจุบันเขาเลือกบรรทัดไหนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ นี่ item index นะครับ แต่ i นี่เป็นแดงๆอยู่ครับ เพราะฉะนั้นผมใส่อะไรครับ ใส่ where ข้างหน้านะครับถ้าเวอร์ชัน10.4 ขึ้นไปจะสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเวอร์ชันอื่นให้ประกาศไว้ข้างบนนะครับ อันนี้ก็ได้แล้ว คราวนี้เราลอง run ดูครับปั๊บ <coughs> รอสักพักนึงนะครับ ก็ขึ้นมา ถ้าเราคลิกลงไปปุ๊บนี่แอดมินจะมาปรากฏตรงนี้เลย คลิกนี้เป็น tester เป็น manager นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คราวนี้ถ้าผมกดลูกศรบนคีย์บอร์ดเลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับเลื่อนตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะเลื่อนตามนะครับเห็นไหมครับนั่นเองนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ตัวนี้นะครับ ใช้ได้แล้วต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ที่จะมาใส่ก็คือคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ combo box นะครับ ผมเลือกอะไรครับตรงนี้นะครับ ที่ combo นะพอ combo box นี่นะครับคลิกมาใส่นะครับ จริงๆ combo box กับ Listbox เนี่ยจริงๆมาจากอันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่า Event จะต่างกัน เนื่องจากว่า user interface นี่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ Combobox นะครับ ก็จะมีสไตล์ให้เลือกแล้วว่า Combobox นี้จะให้พิมพ์ได้หรือจะให้เลือกได้ นะครับ ก็อยู่ที่ สไตล์หรือว่าการเลือกนะครับ แต่ อ้าวก็เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง Listbox และอันนี้ก็จะมีอะไรครับ มี item เหมือนกันให้เลือกนะครับ ผมใส่เป็นสีแล้วกันนะครับ yellow นะครับ red yellow ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ blue เดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับ Yellow blue red green ใส่เป็นตัวเลือกนะครับ ใส่เป็นตัวเลือก คราวนี้นะครับก็สามารถที่จะ run ดูนะครับ run ดูนะครับ run ดู ตัวที่เราใส่ item นะครับ ก็จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ เลือกปั๊บนี่มีเลือกได้นะครับ คราวนี้เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้เขียน item อะไร เขียนโค้ดอะไรเลย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนึงนะครับ บางทีเมื่อกี้ run อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้มันพิมพ์ได้ครับ นี่นะครับ ผมกด Y ตัวเดียว yellow ก็มารอ ผมกด G ตัวเดียวก็จะวิ่งไปที่ green เลยนะครับมันมีข้อดี แต่คราวนี้บางทีเราไม่อยากให้พิมพ์ให้เลือกอย่างเดียวนะครับ ก็มาคลิกมาเลือกตรงนี้นะครับ ที่ combo box แล้วก็เลือกอะไรครับ property ของเขานะครับว่าเราจะให้ combo box ตัวนี้เป็นแบบไหนไปที่ เนี่ยครับ style นะครับเป็น drop down หรือจะเป็น drop down list นี่ drop down list นะครับ คือพิมพ์ไม่ได้แล้วนะเลือกอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือไปดูเองนะครับ ลองดูนะครับ พิมพ์ไม่ได้ครับมันพิมพ์ไม่ได้นะครับ ให้เลือกได้อย่างเดียว ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ นี่คือ ใน คราวนี้เราจะใส่อีเวนต์เหมือนกันนะครับ เราจะใส่อีเวนต์ว่าในกรณีที่เราเลือก combo box ให้ปรากฏตรงนี้นะครับ ให้ปรากฏมาตรงนี้นะเอาตัวที่เลือกมาปรากฏตรงนี้ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก event นะครับ แล้วก็เลือก on change นี่นะครับ on change นะลองดูนะครับ เป็น edt น่าจะเป็น edit 2 นะครับ label edit 2เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ dot text มีค่าเท่ากับ combo box นะครับ combo box 1 dot dot text นั่นเองครับ ลองรันดู เอาละครับ เราเลือกปั๊บ นี่เห็นไหมครับ red มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ green นะมาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นั่นคือการใช้ Listbox กับ Combobox นะครับ คราวนี้ก็วิธีการที่จะให้ค่า item ตอน runtime นะครับ โดยการเขียนโค้ดนะครับ ก็มีด้วยกันหลายวิธี วันนี้จะยกตัวอย่าง 2 วิธีนะครับ ผมใช้สองปุ่ม ปุ่มละวิธีแล้วกันนะครับ เอา bit button มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน <coughs> แคปชั่นนี้เป็นแบบนิดนึงนะครับ ใช้ add นะ add method นะครับ add item นะครับ item นะครับ ใช้วิธี add item นะครับ ส่วนปุ่มที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้แบบ assign นะครับ assign นี่นะครับ <coughs> อีกนิดนึงนะครับ ครั้งแรกเราพิมพ์ item ลงไปนะครับ โดยใช้ property item ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปั๊บเลย คราวนี้ <coughs> มันจะทำได้ในกรณีที่เป็น design time เท่านั้นคือตอนออกแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นตอน run time เราสามารถทำได้หลายวิธี แต่วันนี้ก็ใช้วิธี add item กับ assign นะครับ มาดูวิธีแรกนะครับ เราดับเบิลคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับ <coughs> ก็ผมพิมพ์เลยนะครับ with นะ with นะเป็น Listbox 1นะครับเอางี้เดี๋ยวดีก่อนนะครับ เป็น Listbox 1นะครับวิธีนี้นะครับ dot item นะ dot clear คือล้างอันเก่าทิ้งหมดก่อนนะครับ ถ้าไม่ล้างมันก็จะซ้ำกันเข้าไปนะครับแล้วก็ list box 1นะ dot item dot add นี่นะครับ add แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปตรงนี้นะครับ ว่าเราจะใส่ค่าอะไรนะครับงั้นผมก๊อปไว้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> สี่บรรทัดนะครับเอาละครับ <coughs> กด Ctrl D นะครับอันนี้ผมจะใส่คำว่านะ Thailand นี่นะครับ ใส่ Thailand ใส่ England นะครับ ใส่อะไรครับ France คือผมจะใส่ชื่อประเทศเข้าไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น China นะครับ China เข้าไปนะ ก็ใส่เข้าไปหายไปอันนึงนะครับเพิ่มขึ้นมาไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ก็เป็นกำลังเป็นข่าวอยู่ครับ บืมมานะครับ เป็นข่าวอยู่ ตอนนี้นะ ก็ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ วิธีที่ 1 ก็ใช้ add นะครับ แต่คราวนี้จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นไงครับ ซ้ำๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมตัดตรงนี้ออก แต่ใส่แล้วก็ตัดจุดออกด้วยนะครับ แต่ใส่ with เข้าไปแทน นี่จะได้เข้าใจนะครับ with Ctrl V เลยนะครับ do begin นะแล้วก็ end นี่นะครับ จะได้ เราที่เหลือเราก็ตัด Listbox ออกนะครับ Listbox item ออกนะครับ ก็ทำไงครับ <coughs> กด Ctrl S นะครับ แล้วก็replace นะครับ replace replace นะครับ replace yes S replace นะครับ <coughs> all โทษที รู้สึกจะไม่ได้นะไม่เป็นไร นี่นะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ วิธีนี้จะทำให้เราประหยัดนิ้วไปเยอะๆนะครับนี่ เราพิมพ์ Listbox 1 dot item ครั้งเดียวที่เหลือก็พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ เอาละครับนี่เรามาลองรันดูแต่ก่อนลองรันนะครับ อีกวิธีหนึ่งเรากด F12 ขึ้นมาแล้วก็ใช้ assign assign เนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับอีกตัวแปรชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า t string list นะครับ เพราะผมประกาศตัวแปร stl นะครับ t string list นะ มีค่าเท่ากับ t string list dot create นี่นะครับ คราวนี้ <coughs> เขาก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงๆ กด Ctrl Shift V นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ก็เขา ประกาศให้เลยนะครับ คราวนี้ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ ผม with เลย with stl นะครับ do begin นะ ก็จะ add เข้าไปนะครับ นี่ใช้ add เหมือนเดิมนะครับ <coughs> add นะครับ add อะไรดี เอาเป็น region แล้วกันนะ region เป็น central นะครับ central นะครับ <coughs> เป็นอ้าวโทษที add นะครับ โรบินสันนะครับชื่อห้างแล้วกัน add นะStarbucks นะครับ อย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ add Amazon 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 นะครับนี่ พอ add เสร็จแล้วนะครับ เราก็ <coughs> กำหนดค่าโดยใช้ assign นะครับ list นี่วิธีนี้ไม่ต้องเคลียร์นะครับ list box 1นะครับ dot dot item dot assign นะ จะเห็นว่าเมื่อกี้นี่ครับนี่มี ไกด์ให้ว่าเป็น source เป็น t persistent นะครับ source นะครับมี parameter 1ตัวผมก็ใช้ stl นี่ เข้าไปเลยก็คือ string list ที่เราสร้างขึ้นมาเอาไปใส่นะครับ จะเห็นว่ามี 2 วิธีนะครับใครชอบวิธีไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยลองรันดูครับ นะครับ วิธีแรกอย่างนี้นะครับ เคลียร์ เห็นไหมก็เอา Thailand England China Burma เข้าไป ส่วนอันนี้อ้าวโทษทีครับ <coughs> ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเมื่อกี้พอดีไม่โฟกัสก็เลย error นิดนึงนะครับ ส่วนวิธีนี้ใช้ assign นะครับ ผมคลิกเลยเห็นว่าจะเห็นว่าเข้าไปนะครับ นี่เข้าไป คราวนี้มันจะมีปัญหาว่าถ้าผมอยากเรียงตรงนี้นะครับ เรียงนะครับ จัดเรียง item นี้นะครับ สามารถทำได้ไหมนะครับ ก็มาดูครับใช้คำสั่ง sort นั่นเองนะครับ อันแรกอันเมื่อกี้นี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ error นิดนึง เพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไปก็ได้ครับ นะเราต้องเช็คก่อนว่านะ list box ตัวนี้ <coughs> นะ if นะครับ if ถ้า list box 1 dot item นะครับ dot count มากกว่า 0 นะครับ <coughs> แล้วก็ให้เป็น item dot นะ item index item item index อ๋อโทษทีนะครับ อันนี้ใส่ไม่ได้ต้องใส่อย่างนี้ครับ list box 1นะครับ dot item index นะครับ item index นะ เอ๊ะโอ้ item นะครับ index นะครับ index เท่ากับ0 0คือตัวแรกนะครับitem เป็น cardinal นะครับ เป็น cardinal คือนับจาก0นะครับ นับจาก0ไปถึง9ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วแต่ เราจะ ให้มากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ควรจะเกิน8นะครับ ไม่ควรจะเกิน8นะครับ ถ้ามากกว่านั้นให้ใช้อย่างอื่นนะครับนั่น list box นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะใส่ อันนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ If นี่ Listbox จุด item จุด count มากกว่า0คือมีค่า item อยู่นะครับ ก็ ให้ set focus ไปที่ตัวแรกเลยนะครับ เอาลอง run ดูครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ ปั๊บนี่เห็นไหมครับ จะ set focus ที่ Thailand ปั๊บ set focus ที่ตัวแรกที่ Central คราวนี้ผมจะเรียงลำดับก็เพียงแต่ ใช้คำสั่ง sort เข้าไปนะครับ <coughs> ก็ Listbox 1นะครับ dot sort นี่ item ก่อนหรือเปล่าitem dot sort sort เลยนะ sort เอ๊ะ sort เท่ากับ true อย่างนี้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ <coughs> ลองดูครับ ก็ไม่มีอะไร คือ ผมไม่ค่อยได้ใช้ซอสนะครับแต่ลองดูว่ามันจะ work ไหมนะครับ อันนี้ซอสด้วยนะครับลองดู <coughs> ปึ๊บ ได้ครับ เห็นว่านี่เบอร์มาขึ้นก่อนมา B นะครับ C E แล้วก็ T นะครับ อันนี้ปั๊บ ใช้ได้แล้วครับก็ sort ก็คือใช้ sorted นะครับ sorted เป็น true นะครับ ก็จะเรียงลำดับให้เลย ตอนพิมพ์เราพิมพ์อันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้นะครับ เราก็ใช้เรียงลำดับต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ Combobox ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ วิธีเดียวกันเลย ผมจะไม่ยกตัวอย่างให้ดู แต่ที่จะยกให้ดูนะครับ ก็คือจะ <coughs> เราเนื่องจากว่าตามนี้นะครับ เราใส่ได้เฉพาะ string อย่างเดียวนะครับ ในกรณีที่ผมต้องการใส่รูปภาพด้วยล่ะ ครับ ใส่รูปภาพด้วยล่ะจะต้องทำยังไงนะครับ ผมก็ ไม่ยากนะครับ ผมเอา t image นะฮะ t image list มานะครับ <coughs> พับนะครับ ปั๊บนี่เลย เราก็จะเอารูปนี้นะครับ ไปใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ <coughs> จริงๆเอารูปอะไรไปใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกนะครับ ผมเอาจากนี้ไปนะครับ จะได้รู้ตัวนี้ด้วยนะครับ ผม add image เข้าไปปั๊บเอารูปไหนบ้างนะครับ เอารูปนี้ เข้าไปนะครับ add เพิ่มเข้าไปอีก เอารูปนี้เข้าไป add นะครับ เอา รูปนี้เข้าไปนะครับ add เอา ไอ้รูปนี้เข้าไป นี่นะครับ 4 รูปนะครับ0ถึง3นะครับ มี 4 รูป <coughs> คราวนี้เราก็จะเอานะครับ เอารูปภาพเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยพร้อมตัวหนังสือนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเปลี่ยน property ของ Listbox ตัวนี้นะครับ เป็นนี่นะครับดูดีๆนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะ นี่นะครับ เปลี่ยนเป็น lb owner draw variable นะครับ เรื่องตัวนี้นะครับ ชัดๆ ขยายออกมานะครับ นี่นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ owner draw variable ตรงนี้นะครับ เขาจะ treat ตัวนี้เป็นกราฟิกนะครับ เมื่อเป็นกราฟิกแล้วก็เราก็จะสามารถใส่ได้นะครับอ้าวใจเย็นครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมาเขียนที่ event นะครับ draw item on draw item นะครับ double click เข้ามานะครับ ตัวแปรที่เขาส่งมาใน procedure นี้นะครับ ก็คือ control นะครับ control index นะครับ แล้วก็ rect นี่เองที่เราจะใช้งานนะครับ rect นี่เองนะครับ ที่เราจะใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเรามา ประกาศ มาเริ่มทำกันเลย แล้วที่กดผิด on draw item นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย Listbox 1นะครับ Listbox 1ก็มาจากโปรเจกต์อื่นนะครับ Listbox 1 dot canvas dot fill rect นะครับ เราก็จะ fill ลงไปนะครับ แล้วตามด้วยอะไรครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งนี้นะครับ เรา format นิดนึง Control Shift D นะครับจัดให้สวยงามนะครับ ไม่ไป Control D หรือเปล่า <coughs> นะสวยงามแล้วนะครับ เล็กเล็กเป็นตัวใหญ่แล้วนะ rect rect เป็นตัวใหญ่แล้ว index ก็ตัวเล็กใช้ได้นะครับ นี่ก็คือ คราวนี้ <coughs> นะครับ อันนี้เราเอา เราลอง run ดูนะครับ ลอง run ดู ปั๊บนี่รูปภาพมาแล้ว แต่ว่าตัวหนังสือเรายังไม่ใส่ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ตัวหนังสือเข้าไปนะครับมา ลองดูครับ เราจะใส่ตัวหนังสือนะครับ โดยใช้นะครับคำสั่งเราก็จะใช้ Canvas นะครับ เราใช้ Canvas นะครับ ในการที่จะวาดตัวหนังสือออกไปอันนี้จะไม่ได้เขียนนะครับ ใช้ Canvas นี้ Canvas นี่จะเป็นการวาดคือใช้ <coughs> ฟังก์ชันที่เรียกว่า text out นะครับ text out นะครับ <coughs> แล้วก็เราต้อง ใส่ center text ด้วยนะครับ center text นะครับ ก็จะประมาณ ผมเอาสัก <coughs> Listbox 1นะครับ ในตรงนี้นะเราต้องใส่ center text นะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ ประมาณสัก 10แน่ center text นะครับ ใส่ 10 แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่นะครับค่า string นะครับของindex นั้นลงไปนะครับเราลองรันดู โอ้ ตัวหนังสือเยอะไปนะครับ ตัวหนังสือเยอะไป ทำให้ตกขอบไปนะครับเพราะฉะนั้นลดลงมานะครับ เหลือ 4นะครับ 4ลองดูครับ ลองดูรัน สวยงามนะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้ง รูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ได้หมดแล้วนะครับ เอาละครับนี่เราสามารถใส่ได้แบบนี้และแบบนี้นะครับ ซึ่งแล้วแต่รูปภาพว่าเราจะใส่ อันนี้คือการใส่อะไรครับ ใส่ รูปภาพใน Listbox Combo Box ก็ทำเหมือนกันนะครับทำในสไตล์เดียวกัน ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค ยังไงนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ